ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่เจ็ดสิบ ในเช้าของวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะขอเฝ้าทูลถาม ถึงการที่ ถ้าหากว่าเราปรารถนา ที่จะเป็นผู้ฉุดช่วยผู้อื่น อย่างบริสุทธิ์ คือเป็นผู้ฉุดช่วยที่บริสุทธิ์ การฉุดช่วยก็เป็นการฉุดช่วย ที่บริสุทธิ์ เราควรจะเลือกเฟ้น ทำบทใดหมวดหมู่ใด มาพิจารณาทำความเข้าใจ ปฏิบัติตาม เพื่อให้การฉุดช่วยของเรานั้น เป็นไปด้วยความสมบูรณ์ เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ในการช่วยเหลือ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจ พิจารณาธรรมดังต่อไปนี้ ให้เข้าใจเข้าถึงธรรมเหล่านี้ก่อน แล้วลูกก็จะเข้าใจว่าการฉุดช่วยที่บริสุทธิ์ การช่วยเหลือที่ สมบูรณ์ด้วยความบริสุทธิ์นั้นเป็นเช่นไร ทำในประการที่หนึ่ง สิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยก็คือ ตัวของเรานี้ จะต้องฝึกฝนตัวเราให้ดีเสียก่อน คือให้เราเข้าถึง การทำความดีอย่างบริสุทธิ์ เข้าใจ เรื่องของทาน เรื่องของศีล เรื่องของ การบำเพ็ญปฏิบัติฝึกฝนสมาธิฝึกฝนปัญญา การทำความเพียรการมีความอดทน การมีสัจจะ ตั้งมั่นมีจิตอธิษฐาน การมีเมตตามีอุเบกขา ความดีของเราเหล่านี้ จะต้องเป็นความดีที่บริสุทธิ์ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ในการทำสิ่งเหล่านั้น ยังไม่มีเงื่อนไข ไม่มีการหวังผลตอบแทน ไม่มีอะไรเป็นอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ทำเพื่อให้ ชำระล้างวิบากกรรมกิเลสตัณหาในตนให้หมด แล้วจิตของเราก็จะกลายเป็นจิตที่บริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสตัณหา ปราศจากสิ่งที่ทำให้ จิตของเรานี้มัวหมอง ทีนี้ เมื่อความดีของเราถึงพร้อมแล้ว จิตใจเบิกบานแล้ว เราก็จะต้องดูอีกว่า กำลังในการช่วยเหลือผู้อื่นนั้น เรานี้มีมากพอหรือเปล่าในการที่จะฉุดช่วย ความรู้ความเข้าใจ ในอรรถในธรรมเข้าใจแตกฉาน ในหนทางเรามีมากน้อยเพียงใด กำลังจาก จิตที่รู้ตื่นที่พอจะชี้ทางแก่ผู้อื่นมีมากไหม และจะช่วยได้มากได้น้อยเพียงใด ดูกำลังของตน แล้วค่อยทำการช่วยเหลือ ตามเหตุตามปัจจัยตามกำลังของตน ช่วยไปเท่าที่จะทำได้ ทำไปเรื่อยๆตามเหตุตามปัจจัย ตามธรรมะจัดสรร เช่นนั้นล่ะพระพุทธเจ้าน้อย เพราะบุคคลเมื่อเห็นถูกทำถูก ทำในสิ่งที่จิตของตนนั้น ตั้งมั่นดีแล้วเข้าใจทุกอย่างแล้ว ผลที่บุคคลผู้รู้ตื่นได้ทำต่อไป นั้นย่อม จะก่อเกิดได้ดีเพราะเราทำด้วยเหตุ แห่งการรู้ตื่นเข้าใจตามความเป็นจริงแล้วจะไม่ช่วยผู้อื่นแบบผิดผิดหลงหลง จะไม่ช่วยผู้อื่นแบบที่ว่า ตัวของเรานี้ก็ยังเอาตัวไม่รอด แต่ก็ยังไปช่วยผู้อื่นแล้วก็พากันจมน้ำลงไป ฉะนั้นการที่เราจะเป็นผู้ช่วยผู้อื่น ที่สมบูรณ์ ที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง เราจะต้องทำตัวของเราให้เข้าถึง ความถูกต้องความบริสุทธิ์เสียก่อน นั่นคือสิ่งที่สำคัญ ต่อไปทำในประการที่สอง สิ่งที่ลูกนั้น ควรที่จะมีเพื่อที่จะได้เป็นบุคคลผู้ที่ ช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างบริสุทธิ์สมบูรณ์ดีในการช่วยเหลือ ลูกก็จะต้องเป็นบุคคลผู้ที่ ทรงอารมณ์พรหมวิหารสี่ อย่างเต็มที่เต็มกำลัง บารมีแห่งการทรงอารมณ์พรหมวิหารสี่ จะต้องมี เป็นปกติเป็นธรรมดา คือการมีจิต เมตตาอย่างพุทธะ ปรารถนาให้ผู้อื่นนั้นมีความสุข ปรารถนาที่จะฉุดช่วยผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์ ยินดีเมื่อผู้อื่นนั้นได้ดี และมีการ วางใจเฉยถ้าหากว่าไม่สามารถ ที่จะช่วยจะแก้ไขอะไรได้ ก็ดูตามเหตุตามปัจจัย ตามกฎของกรรมกฎของธรรมชาติไป เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย บุคคลผู้ฉุดช่วย ด้วยการทรงอยู่ในกรอบของพรหมวิหารสี่นี้ ย่อมเป็นการช่วยเหลือ ที่สมบูรณ์ ที่บริสุทธิ์ที่ไม่ทำให้ ก่อให้เกิดทุกข์กับตน คือผู้ช่วยและก่อให้เกิดทุกข์กับผู้อื่นคือ ผู้ที่ได้รับการฉุดช่วย เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย พยายามฝึกทรงอารมณ์พรหมวิหารสี่ให้ตั้งมั่น สว่างไสว ในสภาวธรรมนี้แล้วการช่วยเหลือก็จะเป็นไป ด้วยการบริสุทธิ์ ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกจะต้องมีญาณรู้ จะต้องมี ปัญญาพิจารณาให้รอบคอบรอบรู้ว่า ใครควรที่จะช่วยอะไรบ้าง เพราะจิตแต่ละดวงเขาทั้งหลายเหล่านั้น ก็อาจจะต้อง ได้รับการช่วยเหลือที่แตกต่างกันไป ลูกนั้นจะต้องรู้ว่า ใครควรช่วยได้มากแค่ไหน จึงจะไม่เป็นโทษแก่บุคคลผู้นั้น เช่นการให้ธรรม บุคคลผู้ใดจะต้องให้ธรรมในข้อใดหมวดหมู่ใด จะต้องให้ธรรมในระดับใด และบุคคลผู้ใด ให้ได้มากได้น้อยเพียงใด สิ่งเหล่านี้ ลูกจะต้องรู้จะต้องเข้าใจ การช่วยเหลือจะได้ไม่เป็นโทษ การช่วยเหลือจะได้ก่อเกิดประโยชน์ และจะทำให้บุคคลเหล่านั้น ได้รับการช่วยเหลือที่บริสุทธิ์ การช่วยเหลือของลูก ก็จะเป็นการช่วยเหลือที่บริสุทธิ์ด้วยเช่นเดียวกัน เปรียบเสมือน ผู้ที่เป็นหมอย่อมจะต้องรู้ดีว่า คนไข้คนนี้นั้น มีสภาวธรรมเป็นเช่นไร เจ็บป่วยมากน้อยเพียงใดต้องทำการรักษาเช่นไร คนไข้คนนี้นั้น ควรจะแจกยาชนิดใด ควรที่จะรักษาแบบไหนจึงจะหายจากการเจ็บป่วย เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย การช่วยเหลือดวงจิตก็เช่นเดียวกันล่ะลูก เราควรที่จะ วินิจฉัยวิเคราะห์ ตีโจทย์ให้แตกว่าบุคคลผู้ใด ควรได้รับการช่วยเหลือแบบไหน ควรได้รับมากน้อยเพียงใด ในสิ่งที่ควรจะให้ แล้วก็จะกลายเป็นการช่วยเหลือ ที่เป็นประโยชน์ที่ไม่เป็นโทษอยู่ในนั้น ต่อไปทำในประการที่สี่ ให้ลูกจงฝึกตนเอง ให้เห็นอย่างนี้ว่าการที่ ผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือนั้น เขานั้นสามารถ ที่จะรับได้เพียงแค่ระดับหนึ่งในการช่วยเหลือ คือบางคน เราสามารถช่วยจนหายป่วยได้ เขาก็รับได้ในการช่วยเหลือเท่านั้น บางคนก็ช่วยได้ เพียงแค่ ให้เขานั้นหายป่วยเพียงชั่วคราว ก็ช่วยได้เพียงเท่านั้น ไม่ใช่เราช่วยไม่ได้ แต่เขารับได้เพียงเท่านั้น ตามบุญตามกรรมของเขาเอง บางคน เราก็ช่วยเหลือเต็มที่แต่สุดท้ายก็ต้อง ตายเพราะว่า กรรมของเขาลิขิตชีวิตเขากิเลสตัณหาของเขานำพาให้เขาเป็นไป พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย การรักษาและช่วยเหลือ ก็ย่อมอาจช่วยให้หายได้อย่างถาวร หายได้ในชั่วคราว อาจช่วยแล้วแต่ก็ ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมของบุคคลผู้นั้นด้วย ฉะนั้นบัวย่อมมีสี่เหล่า ย่อมมีทั้งบัวที่จะต้องตกเป็นอาหารของเต่าและปลา ย่อมมีทั้งบัวที่จะพยายามโผล่ให้ ขึ้นมาเหนือโคลนโผล่ให้ขึ้นมาเหนือน้ำย่อมมีทั้งบัวที่พร้อมจะโผล่แล้ว เมื่อได้โผล่ขึ้นมาก็จะได้ เบ่งบานในกาลต่อไป ย่อมมีทั้งบัวที่ พ้นน้ำแล้วเมื่อต้องแสงแดด ก็จะเบ่งบานได้เลย ย่อมเป็นธรรมดาเช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย การที่เราเป็นผู้ให้ เราอาจให้ได้ทุกอย่าง แต่การเป็นผู้รับ อาจไม่สามารถรับได้ทุกอย่างในสิ่งที่เราให้ เช่นนี้ด้วยลูกมันคือกฎของธรรมชาติ ฉะนั้นองค์พระพุทธเจ้าทั้งหลาย จึงสามารถ ที่จะจุดช่วยดวงจิตได้เท่าที่ เขาทั้งหลายเหล่านั้น สามารถรับได้เท่านั้น จึงไม่อาจช่วยเหลือได้มากกว่านั้นเพราะดวงจิตทั้งหลายเขาไม่สามารถตอบรับในการช่วยเหลือได้ เมื่อเราหยิบยื่นมือลงไป แต่เขาไม่จับมือเราและไม่พร้อมที่จะปีนขึ้นมา ก็ย่อมต้องปล่อยให้เป็นไป ตามเหตุตามปัจจัย เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกจงฝึกให้เห็นเป็นธรรมดา ว่ากฎธรรมชาติกฎธรรมดาของวัฏสงสาร ก็เป็นเช่นนั้นอย่างนั้นละ เขาก็รับได้เท่าที่เขานั้นรับได้เท่านั้น ต่อไปทำในประการที่ห้า ให้ลูกนั้นพยายามช่วย และทำในสิ่งที่ลูกพอจะทำได้ ทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังของลูก พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย คือเราทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ ช่วยเหลือเต็มที่ตามกำลังของเรา แต่ทุกอย่าง ก็ปล่อยให้ตามเหตุตามปัจจัย ของทุกสิ่งที่จะดำเนินไป ตามเหตุของดวงจิตทั้งหลาย พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้น เราจงดูแค่เฉพาะที่ตัวของเราเถิดว่า เรานี้ได้ทำในมุมของเราในจุดยืนของเราให้สมบูรณ์แล้วหรือยัง เมื่อเราได้ทำหน้าที่ของเราได้สมบูรณ์ดีแล้ว การช่วยเหลือที่สมบูรณ์ ก็เกิดขึ้นในเรา เมื่อเราได้ทำการช่วยเหลือของเราให้บริสุทธิ์แล้ว การช่วยเหลือที่บริสุทธิ์ย่อมเกิดขึ้นในตัวของเรา ต่อไปทำในประการที่หก ให้ลูกนั้น ฝึกฝนตนให้เป็นผู้ช่วยที่ดีคือการช่วยเหลืออย่างแท้จริง อะไรควรอ่อนข้อ ก็อ่อนไป เพื่อที่จะได้ให้เขาสามารถดำเนินต่อไปได้ อะไรที่ถ้าหากว่าอ่อนไป และทำให้เป็นเหตุแห่งกิเลสตัณหา ได้อาศัยอยู่ก็ควรที่จะ แข็งขึ้นแกร่งขึ้นมา เพื่อประหารกิเลสทุบกิเลสชำระล้างกิเลสเหล่านั้น เปรียบเสมือนการปั้น นักปั้นใช้ดินในการปั้น ให้เป็นรูปร่างรูปลักษณ์ต่างๆจำเป็นต้องใช้ทั้งน้ำ และใช้ทั้งความร้อนคือแสงแดดเพื่อให้เกิดการนุ่มในการปั้น และเกิดความเซ็ตตัวให้เกิดการแข็งตัว ในรูปปั้นที่ได้ปั้นนั้นด้วยธาตุไฟ ฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมี ทั้งมุมที่อ่อนและมุมที่แข็ง ในการช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องนิ่มนวลอย่างเดียว เพราะการช่วยเหลือที่แท้จริงคือการฝึกฝน ให้เขานั้น แกร่งและยืนอยู่บนความถูกต้อง ไม่ใช่การประคบประหงม จนก่อให้เกิดความอ่อนแอ ก่อให้เกิดกิเลสภายในขึ้นมาอีก เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย การฉุดช่วย การช่วยเหลือ ควรทำให้ถูกต้องเช่นนี้แล้วการช่วยเหลือของลูกจะสมบูรณ์จะบริสุทธิ์ในการช่วยเหลือ ต่อไปทำในประการที่เจ็ด ลูกจงช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆไม่หวังอะไรทั้งนั้นแม้แต่การหวัง ให้ผู้อื่นนั้น ต้องเป็นเช่นนั้นต้องไม่เป็นเช่นนี้ เราได้ทำเหตุที่ดีแล้วก็ทำไป ทำไป แล้วก็ปล่อยไปตามเหตุ ลูกเอ๋ย ทำไปเฉยๆช่วยเฉยๆผลของมันจะเป็นอย่างไรก็เฉยๆแต่เราทำตามกำลังทำเต็มที่แล้วเท่าที่เราพอจะทำได้การช่วยเหลือของลูกก็จะเป็นการช่วยเหลือที่บริสุทธิ์ สมบูรณ์ดีในการฉุดช่วย ลูกก็จะเป็นผู้ช่วย ที่สมบูรณ์ที่บริสุทธิ์ในการช่วย เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้ฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วอย่างนี้ว่าการช่วยเหลือที่บริสุทธิ์ การช่วยเหลือที่ถูกต้อง การเป็นผู้ช่วยเหลือที่ดี เราจะต้อง ฝึกฝนตนเองให้ดีก่อนและมีกำลังพร้อมในการช่วยเหลือ จะต้องทรงอารมณ์พรหมวิหารสี่ แล้วก็จะต้องรู้ว่าใครควรช่วยมากน้อยเพียงใดช่วยได้ประมาณไหนช่วยด้วยเหตุอันใดบ้าง แล้วก็จะต้องรู้ว่าการช่วยเหลือผู้ได้รับการช่วยเหลือเขาก็จะสามารถ รับการช่วยเหลือเพียงแค่ประมาณหนึ่งของเขาตามกำลังบารมีของเขาด้วยเป็นเช่นนั้นเป็นธรรมดา การช่วยเหลือเราจะต้องช่วยให้เต็มที่ตามกำลังของเราตามหน้าที่ที่เราพอจะทำได้ทำตนเองให้สมบูรณ์ที่สุดในการช่วยเหลือ แล้วก็เมื่อเราได้ช่วยผู้อื่นหรือว่าเป็นผู้ฉุดช่วยนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้ฉุดช่วยที่ดีอย่างแท้จริงคือไม่ทำให้ผู้อื่นได้รับการช่วยเหลือจนอ่อนแอไม่เป็นที่พึ่งของตนเองได้ เราจะต้องมีทั้งมุมที่แข็งและมุมที่อ่อนเพื่อที่จะตีกรอบให้เขาอยู่ในความพอดีสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ด้วย การที่เราช่วยเหลือไป เราจะต้องช่วยโดยไม่หวังผลใดๆแม้แต่การหวังให้บุคคลผู้ที่เราช่วยต้องเป็นเช่นนั้นหรือเป็นเช่นไร จะต้องเป็นการช่วยเฉยๆ โดยที่ไม่ต้องหวังอะไรให้เป็นอะไร เราได้ทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอแล้ว ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ถ้าอย่างนั้นเมื่อลูกได้เข้าใจถึง ความบริสุทธิ์ในการช่วยเหลือผู้อื่นแล้ว ลูกนั้นก็จงทำให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้น เพราะการจุดช่วยอย่างบริสุทธิ์ จะเป็นพลังอันบริสุทธิ์ที่ทรงพลังอำนาจบารมีมาก แล้วจะสามารถ ที่จะทำให้ ผู้คนมากมายดวงจิตมากมายได้รับการช่วยเหลือ เพราะคือการจุดช่วยที่บริสุทธิ์และถูกต้อง ดวงจิตทั้งหลาย ย่อมมีความปรารถนา เข้าสู่กระแส แห่งการช่วยเหลือนั้นละพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ดีแล้วแหละนะลูก จงตั้งใจทำหน้าที่ของตนต่อไปเถิด
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ